สวัสดีครับวันนี้วันแรกของ เอ พี แอล นะครับ
นะฮะ
ถ่ายคนเปลี่ยนเสื้อ <laughs> นะครับ
เออ เรียกว่าเอาเสื้อมาเปลี่ยน
อ๋อเสื้อเปลี่ยน
อ่า ก็จบเกมแรก
อ่ะ
พักหนึ่งชั่วโมงครับคือ
หนึ่งชั่วโมง
คือคุณดูไว้เลยนะครับว่าทัวร์นาเมนต์นี้
อ่ะ
Swiss Stage แข่งตามเวลานะฮะ
ตามเวลา
อ่าแข่งตามเวลานะ
อ่ะ
อ่าคือคุณเห็นตารางไหนปุ๊บแบบไม่ว่าจะจบกี่โมงปุ๊บเนี่ยก็แข่งตามเวลา
โอ้
นะครับผม
ก็
ทีมงานยืนยันมาแล้ว
หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเจอกัน
หนึ่งชั่วโมง
ระหว่างที่ รอของคู่ในหม่อมกับสามบอลภาคกันนะครับตอนนี้เขาภาคคู่ ปันเหมยกับ เอฟ พี ที Fat อยู่นะครับ ก็จะเงาๆหน่อยเพราะว่าพักเบรกชั่วโมงหนึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าเขา เรียกไงเขาแข่งกันตามเวลาที่เขาล็อกไว้นะครับมันก็เลยแบบจะนานๆหน่อยแต่เชื่อว่าก็ถ้าเกิดว่าว่างๆก็ ออกไปซื้อขนมขนมซื้อโน่นซื้อนี่รอนะครับเออ รอกันได้รอกันได้ อืม แต่ระหว่างนี้ก็เนี่ยนั่งดูแต่คู่นี้ คนก็มองว่ายังไงก็ปันเหมยนะปันเหมยน่าจะมา ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนซ้อมปันเหมย โคตรโหด แต่ว่า เอฟ พี ที Fat รอบนี้เขาก็ดูดีขึ้นนะเดี๋ยวมาดูกันว่าฟอร์มปันเหมยจะเป็นยังไงครับ ไปดูผลหลังจบเกมกัน จบแล้วเรียบร้อยนะครับ ปันเหมย สองศูนย์ เอฟ พี ที แต่ก็ถือว่า เอฟ พี ที สู้ได้ดีนะครับ คือทีม seed สี่ของเวียดนามนะครับเจอ seed หนึ่งอ่ะ มันก็ ไม่ได้ง่ายอยู่แล้วอ่ะแต่แบบว่า เออมันมีแค่เรื่องของความละเอียดแล้วก็ประสบการณ์นะครับ ก็คือปันเหมยเขาประสบการณ์เยอะกว่า เนี่ยคนนี้ตัวตึง นิว นะจากป่าซูเมด แต่เมดคนนี้นี่คือแบบว่า ทำทุกอย่างให้ทีมนะครับ สุดยอดมาก เดี๋ยวเขาก็ออกมาจากที่ตรงนู้นกันละ นี่ ในห้องแข่งนะครับห้องแข่งอยู่นู้น เอ้ยนวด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 โหดเกินไอ้ยา โหดเกิน อีลินกลางธรรมดา ธรรมดาเวียดนามชอบเล่นเออเวียดนามชอบเล่นอีลินกลาง ธรรมดาแต่เอาจริง <laughs> มีคนไปเชื่อมั่นในอีลินกลางเลย แต่จริงอีลินกลางมันก็ เล่นกันเยอะนะบ้านเราก็จะมี คิว คิว นะครับ อีไฮน่าซ้อมเยอะหน่อย คืออีลินเลนกลางมันโป๊กเก่งอะ damage ก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่าก็มันไม่ได้มี ซี ซี อะไรแบบจัดจานไปเซตอะไรให้เพื่อนเนาะมันเป็นตัวโซนอะ แล้วเกมเนี้ยต้องบอกว่าปันเหมยดับเอาเอนโซมานี่ถูกเกมมากนะเพราะว่าเกมเนี้ยโยนภาระให้ยูตานหมดเลยนะ เออแล้วยูตานก็เปิด vision สูงไม่ได้นะครับเพราะว่าไปเจอเอนโซของ นะพี่จินเนี่ยเขาเขามีชื่อจินจิ้นเออจิ้นเออเขาไม่ใช่ชื่อจุนที่ทำงานไว้เรียกจิ้น หัวจะปวดนะครับเออก็คือนั่นแหละเล่นไม่ได้เลยครับโดนโซนยับยับ มาละมันเหมยมันเหมยนี่ โหด ว่าที่แชมเปี้ยนนะครับนี่โหดเกิน บี เอ็ม จี ตึงเปี้ย โหดมากครับ ของจริงของแท้ คือเนี่ยแล้วก็มีบอกคนบอกอยากเจอ คนแถวนี้แหละ คนแถวนี้แหละไอคนชื่ออะไรเว็บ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 นี่แหละ อยู่ข้างหลังอะ เห็นปะวะ อยู่ไหนวะ นะไอคนนั้นแหละไอคนนั้นเลยอะเดี๋ยวไปหาหน่อย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยมา donate เนี่ย
สวัสดีครับ อะไรครับ
ไม่ได้ donate กี่เดือนเนี่ยเออ
อะไรอะไรโดนอะไร
มา donate ค่าใช้พี่ตันนี่ไงเออ
เอ้ยเกินไปเปล่า
ก็ไม่ได้ donate อยู่ใน YouTube ไงช่องแดงอะที่ผมไม่ donate ผมก็จะมา donate วันนี้แหละ
อ๋อ ครับผมครับแอดมินแอดมินแอดมินบุรีรัมย์
นะ
แอดมินบุรีรัมย์
อ๋อซื้อเสื้อไงซื้อ
เอา เอาเสื้อเสื้อสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วไหนแล้วคุณลาออกจากไฮด้าแล้วเหรอ
อ๋อ ก็ตอนแรกก็ว่าก็กะจะลาออกแหละแต่ว่าพอดีซีอีโอเขาก็หมั่นไส้ผมมาก็แบบก็ล่าสุดก็คือสั่งเปลือกทุเรียนอะจากจันทร์อะเอามาจะเอามาทุบผมเนี่ย
แกไม่รอดแน่ไอเว็บโดนแน่ เนี่ยแล้วแบบของจริงนะครับ แบบ คือในหม่อมภาคไงถูกปะมันก็ต้องพอดเว้ย ของแท้ เออคือคนอื่นกับภาคเนี่ยผมภาคกับวินก็ไม่พอดเลยนะเว้ย พอไอ้หม่อมภาคกับบอลก็คือ ตัวช็อตระบบ เออพอดเลยสุดยอด อันนี้ นี่น้องเว็บ donate นะครับผมขอบคุณครับ นี่ น่ารักมาก เย็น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  เดี๋ยวไปพักกันดีกว่า let's go พี่หนมด้วยมีพี่หนมค่ะ
สวัสดีค่ะดรคาโดรุค่ะ
เป็นไงครับวันนี้ตื่นเต้นไหม สองเดือนที่ผ่านมา
ใช่ คือแบบห่างหายไปนานมากนะคะ ก็เกือบแบบสองเดือนเนาะพี่ซันเนาะ
ใช
แต่ว่าแบบชอบฤดูกาลของการแข่งนานาชาติ
่
เพราะว่ามันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม แล้วก็ได้เจอใช่
เนาะได้เจอเพื่อนๆชาว อาร์วี
ได้เจอเพื่อนๆ อาร์ วี แบบหลากหลายนานาชาติ แล้วแบบเหมือนวัฒนธรรมที่แบบแตกต่างกันออกไป
เยอะมาก
มันทำให้แบบมันมีความหลากหลาย
อืม
และด้วย Swiss Stage รอบนี้มัน
มันมาก
มันมีความแตกต่างจากเดิม มันทำให้แบบเออทีมที่เสมอกันใกล้เคียงกัน เมื่อก่อนนี้จะแบบโหจับฉลากมันมันแอบเสี่ยงดวงนิดนึงทีมเก่งเธอเจอทีมเก่ง
อ่าอ่า อ่า
แต่ว่าอันนี้มีแกะการแอบแบบว่าใกล้เคียงกันมาเจอกันก่อนอ่าถ้าสูสีก็ไปต่อ
อ่า
ไม่ได้ไปต่อก็
กำไรคนดูเนาะ
ใช่กำไรคนดู
แล้วก็ฝากถึงคนที่เชียร์ทีมไทยหน่อยครับพี่หนม
ก็เชียร์ทีมไทยนะคะ ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ว่าเชียร์ทีมไหนนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็แบบเป็นคอมเป็น commu ที่น่ารักเนาะให้กำลังใจทีมไทยกันเยอะๆค่ะ
ใช่
พวกเขาก็อยากที่จะเป็นแชมป์ในบ้านสักครั้งหนึ่งหนมก็เป็นพิธีกรมานานก็อยากให้ทีมไทยเนี่ยได้เป็นแชมป์ในบ้านตัวเองเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ไปเหมือนไปคว้าแชมป์นานาชาติจากต่างประเทศมาเยอะ
เนาะ เป็นอาชีพพวกเรากัน
ใช่นะคะ อันนี้ก็เหมือนมาปลดล็อกด้วยกันนะคะ แล้วก็แบบว่าถ้าใครที่สะดวกมาออฟไลน์ก็มาสู้มาแบบมาเชียร์ให้กำลังใจทีมไทยกัน
วลีเด็ดแล้วเราไปเจอกันในเก
และเราไปเจอกันในเกมค่ะ
ม ครับกระชับมิตร ก่อนทีมไทยแข่งกัน เจอสวัยเลย แล้วเจอสวัยเลยแกงเนี้ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย
อ่าตรงนี้นะครับหนึ่งสองสาม อ่า เก็บนิดเดียว
แต่คุณเจอไททันเกาะ
โอเคครับกล้องหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมือ
ตัวสูงมากพี่เจ
หนึ่งสองสาม โอเคครับกล้อง
อ่านักกีฬาเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ไฮดรา กับเบคอนชาม เนี่ย สุดยอด สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้เป็นทีม โอ บี ของ อาร์ วี นะครับ
เป็น observer ครับผมของ
ครับผมทำอะไรบ้างครับ
โอ้โหเยอะอะ เยอะกว่าที่เห็น
คุณเคยเคยขึ้นขึ้นสูงยังฮะ
ถ้า ถ้า อะไรครับซูโอ้โห
เคยเคยกอยัง
ทุกวันนี้เอาให้มันเหมือนแบบ ถ้าให้นึกภาพจริงคุณคุณนึกภาพง่ายๆนะเหมือนคุณทำงานร้านข้าวมันไก่อะ
เออ
คุณก็ไม่อยากจะกินข้าวมันไก่อยู่แล้ว
กูไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
กูเลี่ยน
คุณมาทำงานอ่ะเกี่ยวกับ อาร์ วี เงี้ย
เออ
เห็นมันทุกวันคุณต้องดูการแข่งทุกครั้งทุกครั้งเกมที่คุณดูคุณอาจจะดูบ้างไม่ดูบ้างแต่งานตรงเนี้ยคุณแม่งต้องดูทุกเกม
เออแต่แค่เออ
พอมันดูมันก็เอียนแล้วกลับบ้านไปมันก็คงแบบ ก็คงไม่เล่นเกมที่แบบคุณทำงานอยู่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริง
ไม่ไหวแล้วนะเออแต่จะบอกว่าอันนี้คือ The Back นักพากย์นะครับพอดี โอ บี
ๆมันมีจะมีสองคนนี่สองคนว่า
อีกมีคนมีคนมีคน
อ่ามีคนหนึ่งผมก็ไม่ได้แบกขนาดนั้นเป็นผู้ช่วยมากกว่า
ไง ไงขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยแบก
อ่าครับผม
ครับผมพี่นุ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ทำอะไรพี่
วันนี้มาทำดูแลฟีดไทยครับ
อ๋อแล้วมีเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ทารอนครับ
เฮ้ยทารอนหนึ่งเหรอ
ใช่
แชมป์เลยปะ
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้น มีโอกาสน้อยแต่แพ้น้อยมาก
โอกาสแพ้น้อยมาก
ใช่โอกาส
มันอยู่ด้วยนะระวังนะในห้องอ่ะ
โอกาสแชมป์เยอะมาก
เอ้ย
เฮ้ย
รอดู
ไอ้เฮียปุ๊บกูเพื่อนปุ๊บแม่งพวดแชมป์ปุ๊บเฮียมันตามหากูหมดเลย
แล้วคู่นี้นะเบคอนไฮด้าว่าไง ขอขอทัศนะขอทัศนะ
เออ
สกอร์พอกันละ
ดูทรงแล้วเวกมันน่าจะสองนะ
ดูจากทรงใช่ไหม
ใช่
โอเคผมจะรอดูพี่
แต่ผมไม่ได้โอกาสแพ้มันน้อยมากเหมือนแม่งนะ
โอเคครับ enjoy ครับพี่ enjoy ครับ
สวัสดีครับ
เอาแล้วครับทุกคน มันใกล้แล้ว คู่หยุดโลก หยุดโลกจริงเพราะว่าแชทเดือดสัสๆ เดือดแน่นอนแชทคู่นี้นะครับเดี๋ยวรอดูว่าเบคอนไทม์ line up ใหม่ตรงนี้นะครับพี่เต่าเอ็กเป็น jungle เนาะแล้วก็มีน้องเดี่ยวนะครับเดี๋ยววี่มาเป็น support นะครับรวมถึงทางไฮดราที่มีจักรพรรดิเข้ามาแต่ไม่รู้จักรพรรดิจะลงไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับ เอาเต็มข้อเลยวะ โหดเกินเจ้าโหดเกิน แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าเบคอนไทม์คงจะต้องแบบว่าปรับแผนกันเยอะเลยนะครับ <laughs> ยังดูแล้วเล่นยังไม่เข้ากันด้วยแหละนะครับ แต่ว่าทีมมันก็ต้องพูดตรงว่า line up ก็ใหม่ แต่ทีนี้เนี่ยไอการจะมาลองอะไร ว่ามันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ เพราะว่ารอบ Swiss Stage มันแค่ สาม รอบเท่านั้นนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูในแมตช์หน้าของเบคอนไทม์แล้วกัน แต่ไฮด้าโหดมากครับ พี่อู๊ดหยุดยิ้มแล้วหยุดหยุดหยุดเลยหยุดเลยหยุดหยุดยิ้มเลย <laughs> เจอกันครับ